วันที่ 20 มกรา วันที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องแพ็คกระเป๋าออกจากทำเนียบขาว 12 วันครับ แต่เขาจะอยู่ครบ 12 วันหรือไม่เป็นคำถามใหญ่ เพราะขณะนี้ เดโมแครต ซึ่งแน่นอนครับ หัวหน้าใหญ่คือว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะยอมให้ทรัมป์อยู่ครบ 12 วันหรือไม่ หลังจากที่เกิดกรณีจลาจลในตึกรัฐสภา มียอดคนเสียชีวิต 5 คนแล้วนะครับ คนสุดท้ายที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นเป็นตำรวจ ที่มาปกป้องไม่ให้ฝูงชนทำลายทรัพย์สินของตึกรัฐสภา เสียงเรียกร้องจากพรรคเดโมแครตที่มีแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรออกมาเรียกร้องตั้งเงื่อนไขเลยครับ ตั้งเงื่อนไขกับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์บอกว่าเขาจะต้องใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมที่ 25 ที่เรียกว่า 25th Amendment ซึ่งระบุว่าในกรณีที่ประธานาธิบดีไม่สามารถทำหน้าที่ได้จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม รองประธานาธิบดีและครึ่งหนึ่งของครม.มีมติ สามารถจะปลดประธานาธิบดี แจ้งต่อประธานสภาสูงและสภาล่าง เพื่อที่จะให้รองประธานาธิบดีขึ้นมารักษาการ แน่นอนครับ ตัวประธานาธิบดีเองก็มีสิทธิอุทธรณ์ขึ้นไปที่สภาคองเกรส สภาคองเกรสก็จะตัดสินต้องใช้เสียง2 ใน 3 ถึงจะปลดประธานาธิบดีได้แนนซี่เพโลซีในฐานะเป็นแกนนำของพรรคเดโมแครตบอกว่าถ้าไมค์เพนซ์ไม่ปลดทรัมป์ปลดในที่นี้หมายถึงก่อนวันที่ 20 นะครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคมก็เหลือเพียง 12 วันก็ถึงวันที่ 20 เดโมแครตบอกว่าให้ทรัมป์อยู่ต่อเพิ่มอีกวันเดียวก็ไม่ได้ เพราะเป็นอันตรายมาก ไม่รู้ว่าทรัมป์จะทำอะไร หลังจากที่รู้แน่นอนว่าการที่ตัวเองปลุกปั่นปลุกระดมให้ผู้สนับสนุนตัวเองบุกเข้าไปที่ตึกรัฐสภานั้นเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ที่จะต้องถูกลงโทษแน่นอน ทรัมป์อาจจะพยายามหาข้อแก้ตัว ข้อแก้ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับ เพราะว่าทรัมป์ออกมาแก้ตัวเต็มที่ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับความรุนแรง เขาประณามความรุนแรงด้วยซ้ำไป แต่ว่าคนอเมริกันจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่เห็นไม่เชื่อทรัมป์ว่าแก้ตัวอีกแล้ว ดังนั้นเดโมแครตต้องการให้ทรัมป์ออกจากตำแหน่งณวันนี้ มี3วิธีครับที่ทรัมป์จะออกจากตำแหน่ง ฉับพลันทันที ก็คือ1รองประธานาธิบดี เริ่มต้น กระบวนการ ปลดเลยครับวิธีปลดทำได้ทันทีนะครับถ้าหากรองประธานาธิบดี สามารถที่จะ นาวโน้มให้เกินครึ่งหนึ่งของครม.เห็นพ้องต้องกันเนี่ยปลดเลยใช้ อำนาจตาม รัฐธรรมนูญข้อแก้ไขเพิ่มเติมที่25นี่แหละครับ ส่วนทรัมป์จะสู้หรือไม่อย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง แต่ดูเหมือนไมค์เพนส์จะลังเลมาก ไมค์เพนส์ไม่อยากจะทำแน่นอน แต่ถ้าไมค์เพนส์ถูกกดดันมาก ไม่แน่เหมือนกัน ทางที่สองสำหรับทรัมป์ก็คือ แนนซี่เพโลซีขู่แล้วครับถ้าไมค์เพนส์ไม่ปลดทรัมป์ พรรคเดโมแครตจะปลดทรัมป์โดยการเร่ง ให้เกิดการไต่สวนเพื่อถอดถอน impeachment นี่ถ้าทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วถ้าจำได้เนี่ยคือกรณีที่ถูกกล่าวหาว่า พยายามที่จะ ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมของการสอบสวน ไปสั่ง FBI และไป ยกหูถึงประธานาธิบดี ยูเครน ให้ไปสอบสวน ลูกของโจไบเดน คือเป็นการใช้อำนาจประธานาธิบดีในทางที่ผิดครั้งนั้นไม่สำเร็จเพราะว่า สภาล่างผ่านแล้วครับแต่ไปถึงสภาบนเซเนตเสียงริพับลิกันมากกว่าก็เลยไม่ผ่าน แต่ครั้งนี้ ไม่แน่แล้วครับเพราะว่า สภาบน สภาเซเนต ตอนนี้ เดโมแครต มีคะแนน เท่ากันกับริพับลิกัน หลังจากเลือกตั้งรอบสองที่จอร์เจีย โดยที่มี รักษาการรองประธานาธิบดีแต่ก็ไม่ทันเพราะว่ามันจะต้องหลังวันที่20แต่ไม่รู้ล่ะ ถึงแม้มันจะไม่ทันเนี่ยพรรคเดโมแครตก็ต้องการจะทำเป็นสัญลักษณ์ว่า มี รอยบาปของทรัมป์อยู่ ดังนั้นทรัมป์เนี่ยจะไม่ออกสวยแน่นอนครับ ทางออกที่หนึ่งคือถ้ารองประธานาธิบดีไมค์เพนส์กล้าทำปลด โดยให้เหตุผลว่าทรัมป์ไม่อยู่ในภาวะปกติที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อีกต่อไป 2เป็นการเริ่มกระบวนการโดยพรรคเดโมแครตคือ impeachment ไต่สวนเพื่อถอดถอน 3. ทรัมป์ลาออกเองทรัมป์ลาออกเองนี่จะมีประเด็นที่ว่า จะสามารถตั้งรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ขึ้นมารักษาการได้ คือไม่ต้องให้ปลด คุยกับไมค์เพนส์เลยไมค์เพนส์อาจจะปรึกษาว่าเนี่ยมีแรงกดดันให้ผมเนี่ยปลดท่าน ตาม รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ 25 แต่ผมไม่อยากทำแล้วผมทำไม่ได้ผมทำไม่ลงหรอก แต่ทรัมป์ก็คงคิดอยู่ตอนนี้ว่าทรัมป์ก่อนที่จะออกจากทำเนียบขาวเนี่ยเหลืออีก12 วัน จะใช้สิทธิอำนาจในการนิรโทษกรรมคนอื่นๆได้อีกนะครับ รวมทั้งตัวเองด้วย ถ้ากล้าทำเพราะยังไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์การเมืองของอเมริกาทั้งสองเรื่องเลยก็คือ 1 รองประธานาธิบดีปลดประธานาธิบดี 2 ประธานาธิบดี นิรโทษกรรมตัวเองยังไม่เคยเกิด แต่หลายคนก็บอกว่าอะไรที่ไม่เคยเกิดอย่านึกว่ามันไม่เกิดในยุคทรัมป์นะ เพราะว่าชัดเจนที่ผ่านมานั้นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมันก็เกิดทรัมป์ทำให้มันเกิดจนได้ดังนั้นอย่าประมาทเป็นอันขาด ทางที่3คือลาออกเนี่ยมันมีความหมายเพิ่มเติม ตรงที่ว่า อาจจะ ลาออกเพื่อให้ไมค์เพนส์ขึ้นมารักษาการและนิรโทษกรรมเขา แต่ก่อนที่ตัวเองจะออกให้รองประธานาธิบดีขึ้นมานิรโทษกรรมเขาเนี่ยทรัมป์อาจจะใช้อำนาจตัวเองเพื่อนิรโทษกรรมคนใกล้ชิดต่างๆนานา หรือไม่ก็กล้าหาญชาญชัยพอที่จะ นิรโทษกรรมตัวเองล่วงหน้าสำหรับการกระทำที่ผ่านมาและการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าลืมนะว่า สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดในการเมืองสหรัฐมันก็เกิดได้จริงๆดังนั้นมีหลายคนบอกว่า มันเป็นไปได้ที่ทรัมป์จะคิดทำอะไรเพี้ยนเพี้ยน เพราะว่า หลังชนกำแพง หลังผนังติดกำแพง ดิ้นทุกวิถีทาง ตอนนี้ ด้วยความลำบากใจอย่างยิ่งยอมรับว่าจะส่งมอบ ตำแหน่งอำนาจ ให้กับโจไบเดน ยอมรับเป็นครั้งแรก แต่ก็ยังยืนยันว่าตัวเองถูกโกง แล้วก็บอกกับผู้สนับสนุนว่าผมเข้าใจความเจ็บปวดของคุณที่ผมแพ้ แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราเท่านั้น ประโยคสุดท้ายในคำปราศัยเดี๋ยวจะให้ฟังเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าทรัมป์เนี่ยยังมีอะไรที่ จะทำหลังจาก 20 มกราคือปลุกระดมให้รักษาฐานเสียง 70 ล้านคนของตัวเองเนี่ยเพื่อจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างน้อยที่สุดเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกฟ้องร้อง สองอาจจะไปกดดันรัฐบาลในด้านต่างๆเพื่อตัวเองจะยังประคองตัวเองจนถึง 4 ปีข้างหน้าเพื่อสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าไมค์เพนส์รองประธานาธิบดีก็ตัวเองก็คิดเหมือนกัน อนาคตตัวเอง ถ้ามีภาพเป็นลิ่วล้อทรัมป์ตัวเอง อาจจะไม่รอด เพราะว่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ ไม่ชอบทรัมป์และก็อาจจะตัวเองแย่ไปด้วย แต่ขณะเดียวกันเพนส์ก็อาจจะพยายามใช้ฐานเสียงของทรัมป์เพื่ออนาคตการเมืองตัวเองเหมือนกัน เรื่องเหล่านี้จะมองแค่มิติเดียวไม่ได้ เอาละสมมติทรัมป์เลือกทางที่ 3 คือ ลาออกให้ไมค์เพนส์ขึ้น เพื่อนิรโทษกรรมตัวเอง ก่อนตัวเองลาออกก็จะนิรโทษกรรมคนที่ตัวเอง ต้องการช่วยเหลือก่อน เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ เพราะว่าแรงกดดันที่มาจากเดโมแครตนั้น จะปลดทรัมป์แต่ทรัมป์จะสู้ด้วยการฉันออกของฉันเองและฉัน ถ้าออก ก่อนวันที่ 20 ฉันก็ไม่ต้องมางานพิธีสาบานตนของโจไบเดนให้เจ็บปวดหัวใจ นั่นก็เป็นหนึ่งแนวคิดที่มีการวิเคราะห์ว่าสภาพจิตของทรัมป์นั้น เป็นสภาพจิตของคนแพ้ไม่ได้ นี่ขนาดเกิดเรื่องบุก รัฐสภาทรัมป์ยังพยายามจะแก้ตัวเลย เพราะรู้ว่ามันมีหลักฐานชัดเจน คลิปวิดีโอปราศัยก่อนที่จะเกิดเหตุ หลังจากระหว่างที่เกิดเหตุ เป็นคลิปที่ยืนยันตลอดว่าทรัมป์ได้เป็นคนปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลครั้งนี้ เช่นบอกว่าพวกคุณ ต้องไปที่ตึกรัฐสภา พวกคุณต้องแสดงพลัง หลังระหว่างที่เกิดเรื่องนั้น หลังจากโจไบเดนออกมาบอกว่าทรัมป์คุณต้องเรียกผู้สนับสนุนคุณออกมาจากตึกรัฐสภา เขาก็ขึ้นคลิปแล้วก็บอกว่า we love you เข้าใจคุณรักพวกคุณมากที่ทำเช่นนี้ แต่ขอให้กลับบ้านก่อน แต่หลังจากเกิดเหตุ รู้แล้วครับว่า อันนี้เป็นตราบาป อันนี้จะเป็นหลักฐานที่จะทำให้เขาโดนดำเนินคดีได้แน่นอน ดังนั้นคลิปนี้ครับ ทรัมป์ล่าสุดออกมา แก้ตัวเป็นพัลวัน แล้วออกมาบอกผมประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ตึกรัฐสภาฟังนะครับ สั้นๆ แต่นี่คือทรัมป์พลิกเกมได้อย่าง น่าอัศจรรย์จริงๆ ลองฟังดูครับ
The heinous attack on the United States Capitol. Like all Americans, I am outraged by the violence,
โกรธมากกับความรุนแรงนี้
and mayhem.
ความไร้กฎหมาย
I immediately deployed the National Guard
ผม สั่งทหาร National Guard
and federal law enforcement to secure the building
บุกเข้าไปให้ไปปกป้องตึกรัฐสภา
America is and must always be a nation of law and order.
อเมริกาต้องเป็นประเทศที่ รักษากฎหมาย
Have defiled the seat of American democracy. To those who engage in the acts of violence and
ใครที่กระทำความรุนแรงครั้งนี้
do not represent our
คุณไม่ได้เป็นตัวแทนคนอเมริกัน
You will pay.
ใครที่ ผิดกฎหมายจะต้องเสีย
And emotions are high. But now tempers must be cooled and calm restored.
เราจะ
We must get on with the business of America. My campaign vigorously pursued every legal avenue to contest the election results. My only goal was to ensure the integrity of the vote. In so doing, I was fighting to defend American democracy. I continue to strongly believe that we must reform our
ผมเชื่อว่าเราต้องปฏิรูประบบการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งของเรา
all voters and to ensure faith and confidence
เพื่อให้ประชาชนมีศรัทธาในระบบประชาธิปไตยของเรา
Congress has certified the results. A new administration
สภาเมื่อรับรองผลการนับคะแนนแล้ว
My focus now turns to ensuring a smooth
เราก็จะให้มีการผ่องถ่ายอำนาจอย่างราบรื่น
This moment calls for healing.
ตอนนี้เราต้องมีสมานฉันท์ในประเทศ
It's been a challenging time for our people.
มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายประชาชน คนอเมริกัน
Isolated millions in their homes.
โควิดทำให้คนอเมริกันลำบากลำบน ถูกโดดเดี่ยวอยู่ในบ้านเป็นล้านล้านคน
Pandemic and rebuilding the greatest economy.
เราต้องสร้างเศรษฐกิจกลับมาหลังจากที่ถูกกระทบโดยโควิด
It will require a renewed emphasis
เราจะต้องช่วยกันทุกวิถีทาง
Faith, charity, community, and family.
ชุมชนครอบครัวต้องจับมือร่วมกัน
Sacred bonds of love and loyalty
ความรัก ความจงรักภักดีต่อกัน
To the citizens of our country, serving as your president has been the honor of my lifetime. And to all of my wonderful supporters, I know you are disappointed.
สำหรับผู้สนับสนุนผม ผมรู้ว่าท่าน
Our incredible journey is
ผิดหวัง
just beginning. Thank you. God bless you.
ประโยคสุดท้ายนี่
God bless America.
ประโยคสุดท้ายนี่ครับ ถึงผู้สนับสนุนของผม โปรดทราบว่าผมเข้าใจความผิดหวังของคุณ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่เหลือเชื่อของพวกเรา การเดินทางของพวกเรา การเดินทางของพวกเรา แปลว่าอะไรครับ นี่คือวิธีการปลุกระดมของทรัมป์ ทรัมป์ไม่ยอมรับผิดชอบความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ตึกรัฐสภาเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ถ้าย้อนไปดูเทป 2-3 วันล่วงหน้า ตอนที่ปราศัย ตอนที่เรียกให้ผู้สนับสนุนมาวอชิงตันดีซี ตอนที่บอกว่าพวกท่านจะต้องแสดงพลังโดยการไปที่ตึกรัฐสภา แน่นอนทรัมป์ไม่ได้บอกให้บุกเข้าไปในตึกรัฐสภา แต่อารมณ์ร้อนที่ทรัมป์ปลุกระดม ปลุกปั่นให้เกิดความแค้นความโกรธทำให้เขาเหล่านี้ คิดว่าจะต้องทำเพื่อทรัมป์ด้วยการบุกเข้าไป และอย่าลืมนะครับว่าที่บุกเข้าไปนั้นตะโกนคำว่าทรัมป์ทรัมป์ทรัมป์ตลอดเวลา ทรัมป์ไม่ได้พยายามที่จะสกัดกั้นเลย USA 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 และบุกเข้าไปเลยครับ พังประตูพังหน้าต่างเข้าไปเลยครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นความจงใจตั้งใจ
One of us in the front line got hit really hard with pepper spray.
บอกว่ากำลังถูกยิงด้วย
That pushed us back.
แก๊สพริกไทย
But they're still working on getting inside the building and taking their stand.
USA เห็นไหมเห็นนะครับว่าชื่อทรัมป์ธงทรัมป์นะครับ ถ้าทรัมป์จะบอกว่าผมไม่รับผิดชอบ พวกนี้เป็นพวกก่อการที่ไม่ถูกต้องก่อเหตุความรุน นี่ด่าสื่อ CNN CSNBC บอกว่าสื่อพวกนี้เป็นสื่อที่ใช้ไม่ได้ นี่ครับ นี่เป็นแง่มุมของความรุนแรงที่ปีนเข้าไป และละเมิดความศักดิ์สิทธิ์ของตึกรัฐสภา ศัพท์แสงที่นักวิเคราะห์ใช้ก็คือทำลายความศักดิ์สิทธิ์แห่งสถาบันของนิติบัญญัติ และนี่คือสิ่งที่ทรัมป์บอกว่าเขาไม่รับรู้อะไรด้วย แล้วยังบอกด้วยว่าคนเหล่านี้ที่เข้าไปนั้นเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี แต่ทรัมป์ได้ทำทุกอย่างก่อนหน้านี้เพื่อที่จะปลุกให้คนเหล่านี้มีความบ้าบิ่นพอที่จะบอกว่าต้องบุกเข้าไป โดยอ้างบางคนเข้าไปแล้วอ้างว่านี่เป็นสภาของประชาชน เรามีสิทธิ์ที่เข้ามาเดินเล่น เรามีสิทธิ์ที่เข้ามานั่งที่ไหนก็ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนพลิกสถานการณ์ทำให้แม้กระทั่งสสสว ริพับลิกันที่เดิมทีคิดว่าจะต้องต่อต้านหรือคัดค้านการนับคะแนนจำนวนมากจำนวนลดหายไปเยอะเลยครับ แล้วมีผลพลิกที่สำคัญมากคือรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ซึ่งไปนั่งเป็นประธานวุฒิสภาโดยตำแหน่งเนี่ยเดิมทีถูกกดดันโดยทรัมป์มากเลย บอกว่าคุณต้องไม่ยอมรับการนับคะแนนที่ให้ไบเดนชนะผม คุณต้องทำให้ได้ และก็ปราศัยในที่สาธารณะด้วยทรัมป์บอกว่านี่นะไมค์เพนซ์จะทำให้ได้ และนี่คือการปราศัยต่อฝูงชนเลยนะครับ ต่อกลุ่มที่สนับสนุนเขา และพอพูดเสร็จว่าตอนนี้เขากำลังประชุมกันที่ตึกรัฐสภากำลังจะนับคะแนนให้โจไบเดนชนะผม ผมบอกกับไมค์เพนซ์ว่าอย่ายอมรับคะแนน พวกท่านต้องไปที่ตึกรัฐสภา เพื่อจะแสดงพลังของพวกเรา นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ทำสิ่งที่ทรัมป์พูด และตามมาด้วยเหตุการณ์ที่เป็นที่น่า สลด เป็นโศกนาฏกรรมการเมืองของสหรัฐถูกประณามจากผู้นำทั่วโลก และแม้กระทั่งคนอเมริกันจำนวนไม่น้อยก็มองว่า นี่คือจุดเสื่อมทรามที่สุดของความเป็นประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่สถาปนาประเทศสหรัฐอเมริกามาทรัมป์ พูดหน้าตาเฉย ว่าขอประณามการกระทำของคนเหล่านี้ และตอนนี้กระทรวงยุติธรรม ก็ได้รับคำร้องเรียนแล้วครับว่าให้สอบเรื่องนี้ มีภาพถ่ายมีวิดีโอคลิปเยอะแยะเนี่ยที่จะต้องจับคนเหล่านี้มาดำเนินคดี แต่ก็ดูเหมือนว่า จะเฉยพอสมควร จึงเป็นที่มาของคำกล่าวของ ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนว่า นี่นะ ถ้าสมมติว่าคนที่บุกเข้าไปในตึกรัฐสภาเป็นคนผิวดำ เป็นกลุ่มพวก Black Lives Matter Black Lives Matter สมมุติว่าไม่ใช่คนผิวขาว อย่างที่เห็นอยู่ในคลิป ไม่ใช่ชนชั้นกลางผิวขาวที่เป็นพวกของทรัมป์ สมมุติว่าเป็นชน กลุ่มน้อยที่เป็นชาวผิวดำรวมตัวกันแล้วบุกเข้าไปในตึกรัฐสภาคุณคิดหรือว่า จะปล่อยให้ลอยนวลอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ ชัดเจนว่าถ้าเป็นคนผิวดำบุกเข้าไปจะโดนจับจะโดนข้อหาอย่างหนักหน่วงทันที แต่นี่ผ่านมา 24 ชั่วโมงแล้วยังไม่มีการตั้งข้อหา แม้ว่าจะมีการจับประมาณ52 คนเนี่ยแต่ก็ไม่มีการระบุชื่อไม่มีการกล่าวหาไม่มีการตั้งข้อหาอะไรที่ชัดเจน สิ่งนี้คือสิ่งที่ไบเดนพยายามจะบอกว่านี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคมอเมริกันที่เห็นได้ชัดเจนเหลือเกิน ดังนั้น ทุกวันจากนี้ไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมคือ 12 วันจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่จะกดดันทรัมป์ต้องออกจากตำแหน่งก่อนเวลา ถึงแม้จะเหลือแค่ 12 วัน แต่ต้องมี ปรากฏการณ์ จะต้องมีบันทึกไว้ในประวัติการเมือง ของสหรัฐอเมริกาว่า ประธานาธิบดีที่กระทำการเช่นนี้ที่มีส่วนในการปลุกระดมให้ผู้สนับสนุนตัวเอง บุกเข้าไปในตึกรัฐสภาวันที่มีการประชุมร่วมของสภาเพื่อนับคะแนนที่ตัวประธานาธิบดีเองไม่ต้องการให้เกิดขึ้น มันชัดยิ่งกว่าชัด มันเกือบจะไม่ต้องบอกเลยว่า ทรัมป์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ เพราะว่าศัพท์แสงที่แวดวงการเมืองและนักวิชาการและประชาชนใช้ มีตั้งแต่คำว่า insurrection คือก่อการจลาจล sedition คือการก่อความวุ่นวาย ก่อกบฏ มีคำว่า attempted coup แปลว่าเป็นความพยายามก่อรัฐประหาร อเมริกานี่นะครับ ถูกใช้คำว่าก่อรัฐประหาร เหลือเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นต้องเกาะติดทุกวันจากนี้ไป และมีคนเตือนนะครับ อย่าลืมว่าทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดี ยังมีสิทธิ์กดปุ่มนิวเคลียร์นะครับ ยังมีสิทธิ์นิรโทษกรรม คนใครก็ได้ที่ตัวเองอยากจะช่วยเหลือนะครับ ยังสามารถจะออกคำสั่งอะไรก็ตามแต่ที่ปกป้องตัวเอง และเป็นการขัดผลประโยชน์ตัวเอง ดังนั้นเขาจึงไม่ไว้วางใจ เขาจึงต้องการให้มีการกระทำอะไรที่จะปลดทรัมป์ออกจากตำแหน่งที่สามารถสั่งการ ซึ่งอาจจะก่อความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศชาติได้ หนักครับ หนักมากเลยครับ จากนี้ไปเราจะได้เห็นว่าการเมืองอเมริกาในช่วงโค้งสุดท้ายของสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนผ่านนั้น ทรัมป์จะรอดหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ